สวัสดีครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับมันเป็นความอยากรู้แล้วก็อยากรู้ความจริงส่วนตัวของผมนะครับผมจะแกะกรอบพระอันนี้เพื่อชั่งน้ำหนักดูนะครับว่ามันตรงตามที่ร้านทองบอกมาหรือเปล่าครับกรอบพระอันนี้ตอนผมเลี่ยมนะครับหนัก เจ็ดจุดหก หรือว่า ห้าสิบ ตังค์ตามที่ร้านทองบอกนะครับพอดีวันนี้กรอบพระอันนี้กันน้ำมันแตกนะครับผมเลยจะแกะชั่งดูครับว่าน้ำหนักมันตรงตามที่บอกหรือเปล่าครับผมเป็นคนหนึ่งครับไม่ค่อยชอบเลี่ยมพระเท่าไหร่ครับองค์นี้องค์แรกและองค์สุดท้ายครับ มาดูครับกรอบพระหรือว่ากรอบเลี่ยมทองแบบนี้น้ำหนักจะตรงตามที่ร้านทองบอกหรือเปล่าก่อนอื่นผมจะบอกก่อนนะครับน้ำหนักอันนี้ผมจำได้แม่นยำเลยครับเพราะว่าตอนที่ผมสั่งให้เขาเลี่ยมผมไม่ได้ แบบว่าไม่ได้อยู่กับเขานะครับแล้วก็ไม่ได้ชั่งน้ำหนักทองก่อนครับแต่เขาบอกผมว่า เจ็ดจุดหกศูนย์ หรือว่า ห้าสิบ ตังค์นะครับตอนนั้นผมทำในราคา เจ็ดพันสามร้อย ครับเมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วกันครับประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำหนักทองอันนี้ไปเช็คให้ดูครับว่าช่าง ทำกรอบพระกับร้านทองเชื่อใจได้หรือเปล่าตอนทำเขาบอกทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเรื่องเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปเช็คให้ดูนะครับวันนี้เราไปดูเรื่องน้ำหนักก่อนดีกว่าครับว่าน้ำหนักตรงที่เขาบอกหรือเปล่าตามไปพร้อมกันเลย ทองอันนี้น่าจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงครับเพราะว่าสีสวยมากครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับตอนที่ผมไปทำมานะครับหรือว่าเลี่ยมกรอบพระอันนี้บอกว่าหนักห้าสิบตังค์นะครับเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับลุ้นไปพร้อมกันเลยครับว่าถึงห้าสิบตังค์หรือเปล่า หนักหกกรัมหกครับหายไปหนึ่งกรัมครับนี่แหละครับคือความที่ไม่ซื่อสัตย์ของร้านทองบางร้านแล้วก็ช่างบางคนนะครับเพราะว่าการทำกรอบพระครับถ้าเราเราสั่งเขาทำแล้วเราไม่ดูน้ำหนักทองก่อนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับจบครับสำหรับการวัดใจช่างกรอบพระกับร้านทองถือว่าผิดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำหนักไม่ตรงตามที่บอกครับ สวัสดีครับ